สวัสดีครับ ข่าวด่วนห้ามพลาดต้องรู้บอกต่อ มันต้องบอกต่ออยู่แล้วแหละนะครับ ถ่ายรูปรับสินค้าจากร้านค้าอย่างไรให้ถูกวิธี เงื่อนไขใหม่ 26 กรกฎาคมนี้สำหรับแอป Robinhood นะครับ ถอดหมวกกันน็อกด้วยนะครับท่าน คุณจะไม่สามารถใส่หมวกกันน็อกแล้วถ่ายรูปกับอาหารได้นะครับ มันก็ดีอย่างเสียอย่างนะครับ ตัวนี้นะครับ คราวนี้นะครับ แต่ว่าเงื่อนไขของ Robinhood ดีอย่างก็คือว่าเราถ่ายที่หน้าร้านเลย เราไม่จำเป็นต้องไปถ่ายที่ร้านค้าที่ลูกค้านะครับ อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขใหม่ เดี๋ยวเราจะขยายดูปั๊บนะครับ ปิดเงื่อนไขนี้ก็คือบังคับให้คนขับ Robinhood นะครับ ไม่ถ่ายรูปอาหาร เครื่องดื่ม หรือสินค้าตามต้องเงื่อนไข เมื่อรับสินค้าจากร้านค้า เห็นปะวิธีการถ่ายรูปก็คือต้องถอดหมวกกันน็อกด้วยเห็นปะโดยรูปภาพต้องเห็นสินค้าพร้อมใบหน้าไรเดอร์ชัดเจน ไม่สวมหมวกกันน็อกและหน้ากากอนามัยนะครับ โควิดไม่มีแล้วนะครับ หน้ากากอนามัยไม่ต้องใส่อะไรก็ต้องเปิดให้หมดนะครับพูดง่าย 26 กรกฎาคมนี้ถ้าไม่ทำโดนแบน 3 วันหัก 3 คะแนนนะจ๊ะ สวัสดีครับ